ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไงครับ ถ้าเกิดว่าคุณโดนยกเลิกประกัน อ้าวชิบหายเลยทีนี้อ่ะเวลาเราจะทำประกันเนี่ยทำเพื่ออะไร เราก็ทำเพื่อซื้ออนาคตไงใช่ไหมถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยเราเจ็บป่วยขึ้นมา ต้องเสียค่ารักษาแพงๆเนี่ยอ่าพอทำประกันไว้ก็มีประกันช่วยจ่ายแทนให้ถูกไหมแต่ว่าประกันเนี่ยเขาก็จะมีวงเงินตามที่เราทำไว้ว่ามากน้อยแค่ไหน ยังไงก่อนจะทำประกันน่ะทำที่ไหน อ่านรายละเอียดให้ดี อย่าขี้เกียจรักษาสิทธิ์ตัวเองไม่งั้นนะ ไม่อ่านนะ เสียประโยชน์ ใครเสีย เราเสียนะ รู้เปล่าอย่าขี้เกียจแต่ถ้าเราทำประกันไว้ แต่ในปีนั้นที่ประกันคุ้มครองเราเนี่ย เราไม่ป่วยเลย ก็เท่ากับว่าเราเสียค่าเบี้ยประกันไปฟรีๆอ่ะก็เรียกว่าซื้อความเสี่ยงแล้วกันนะ แล้วแต่ว่าใครจะพิจารณายังไง แต่ว่าเดี๋ยวนี้บริษัทประกันเขาก็มีเขาเรียกว่าเทคนิคการขายหลายๆอย่างมาเร้าอารมณ์ให้เหมาะสมกับเรา ถ้าอยากทำก็ดูดีๆ ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ตัวเองแล้วกันนะ แต่ถ้าเราทำประกันไว้เนี่ย ไม่ว่าจะบริษัทไหนจะถูกจะแพง และอยู่ๆมายกเลิกประกันเราอ่ะ เฮ้ย คืออะไรวะ ได้เหรอ ถ้าเป็นคุณโดนยกเลิกประกัน คุณจะทำยังไงครับ แบบที่หนึ่งโทรตามพวกเลย โทรตามพวกเลย เฮ้ย พวกมึงอยู่ไหนวะ ไป ไปบริษัทมันกัน ถือถุงคลี่ไปคนละถุงสองถุง แล้วปากระหน่ำรัวใส่พวกมัน เอาให้มัน เอาให้สุด แต่อย่าไปทำรุนแรงนะครับ เดี๋ยวเสียค่าปรับอ่านไม่คุ้ม แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ไอ้คนสั่งการน่าจะเป็นผู้ใหญ่ในองค์กรมัน แต่สาขาเล็กนี่น่าจะไม่เกี่ยว ก็อาจจะซวยไปเพราะว่าเราอารมณ์ขึ้นใช่ไหมทุกคน แบบที่สองนะครับ search หาข้อมูล และนำข้อมูลไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อรักษาสิทธิ์ และเรียกค่าชดเชย ให้ได้มากที่สุดตามกฎหมาย แบบที่สามนั่งร้องไห้ทำไมมันต้องยกเลิกประกันกูด้วยทำไมมันต้องยกเลิกประกันกูด้วย แล้วก็โทรหาผู้ปกครองมันยกเลิกประกันหนูอ่ะมันยกเลิกประกันหนูอ่ะข้อนี้นะครับ ถ้าใครแก่แล้วก็อาจจะเขินๆหน่อยนะ ข้อที่สี่นะครับ ยอมรับและเข้าใจ บริษัทประกันก็คงมีเหตุผลของเขานั่นแหละ เขาถึงทำแบบนี้อ่ะเฮ้ย มีคนงี้ด้วยวะ ใจดีไปเปล่าเพราะเราทุกคนเนี่ยคิดต่างกันและอยากให้ทุกคนมา share ความคิดกันเผื่อใครได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์จะได้รู้ตัวเองมากขึ้น เข้าใจอะไรมากขึ้น หรือเอาไปปรับใช้กับชีวิตให้ดีขึ้น เอ๊ะ หรือจะแย่ลงวะ ถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไงครับ ฝากติดตามทุกช่องทางของผมด้วยนะครับ
I can hold on any longer.